ดวงใจ Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house Duangduean for coming 6 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อสวัสดีทั้ง6 ล้านดวงใจ เสือน้อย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 จ๋าเสือน้อยหลับแล้วเหรอหลับแล้วนอนอุ้มอยู่เลยพี่น้องเนาะกดลองงองเนาะขดเป็นกุ้งเลยนอนขดเป็นกุ้งเลยสวัสดีค่ะ8 ล้านดวงใจมาแล้วมาแล้วลมบนมาแล้วพี่น้องลมบนมาแล้วมาแล้วมาแล้วได้500แน่นะลมบนมาเนี่ย500 500 500ว้าว6 ล้านดวงใจแล้วพี่น้อง6 ล้านดวงใจแล้ว6 ล้านดวงใจแล้วเซอร์ไพรส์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 เสือน้อยเสือน้อยนอนหลับแล้วเหรอ You are sleeping you are sleeping เสือน้อยเสือน้อยหลับแล้วสวัสดีค่ะ5 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องให้เบิ่งเสือน้อยนอนหลับนอนหลับฝันดีเสือเสือน้อยโอ้ยนอนขดหลองงองเลยนอนอย่างสบายเลยสวัสดีค่ะ7 ล้านดวงใจมื้อนี้บ่เห็นลงไปนอนข้างล่างเลยสุแท้ลงไปนอนข้างล่างมีกระเป๋าเขาอยู่หั่น2ใบไว้ให้เขานอนนอนหลับฝันดีนะเสือน้อย3 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง3 ล้านดวงใจสวัสดีค่ะ5 ล้านดวงใจเบิ่งเสือน้อยนอนเด้อพี่น้องเสือน้อยนอนเสือน้อยเสือน้อยหลับเอาเหาะเลยพี่น้องหลับดีดีหลับดีดี เสือน้อยนอนหลับ นอนกดลงงง นอนขด สวัสดีค่ะ 4 ล้านดวงใจ Hello everyone for watching. Thank you so much. Welcome my house Duangduean. Thank you for coming. อยากนอนแล้วบัดนี้ อยากนอนนำแมวแล้วพี่น้อง แมวนอนเด้ แมวนอนนอนหลับแล้ว แมวน้อย คนก็อยากนอนแล้ว แมวก็อยากนอน คนก็อยากนอนแล้ว ง่วงนอนแล้ว คนก็ง่วง แมวก็ง่วง แมวหลับไปแล้ว คนยังไม่หลับเลย เดี๋ยวคนก็หลับตามแมวไป 8 ล้านดวงใจแล้ว 8 ล้านดวงใจแล้ว โอ้ย คันมาทีเดียวจัก 500 คือสิปานกันกับสิได้เป็น